สวัสดีครับเพื่อนๆ มาดูวิธีการแยกพิมพ์พระนางพญากันนะครับ แล้วก็เราจะมีคลิปเต็มโปรดติดตามที่พระเครื่องเมืองชัยนาทนะครับ แบบรวมกันทุกพิมพ์เลยทีเดียวสไตล์อาจารย์เตรียมบาวายนะครับ สำหรับพิมพ์แรกนะครับลองมาดูเลยนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่เข่าโค้งนะครับ เราต้องพิจารณาที่ด้านข้างพระด้วยนะครับ พระแท้เป็นอย่างไรนะครับ ด้านข้างสำคัญมากๆเลยนะครับ แล้วนอกจากนี้เราก็ต้องดูใต้ฐานพระนะครับใต้ฐานพระก็จะมีรอยตัดเหมือนกันนะครับ ต่อมาเป็นพิมพ์ใหญ่เข่าตรงนะครับ พิมพ์ใหญ่เข่าตรงเป็นที่ยอดนิยมมากนะครับ เราก็เช่นกันนะครับ มาดูข้างพระนะครับ ต้องมีรอยตัดนะครับ รอยตัดเนื้อนะครับ ที่ด้านข้าง มีคราบไข่ปกนะครับ คราบผุนะครับ รูใต้ฐานด้วยนะครับ พระนางพญาพิมพ์เข่าตรงเนี่ยนะครับ ยังมีมือตกเข่าอีกหนึ่งพิมพ์นะครับ เราก็ต้องดูด้านข้างเหมือนกันนะครับ ในส่วนของรายละเอียดทั้งหมดนะครับ เราจะลงไว้ในคลิปนะครับ คลิปยาวๆใน ช่อง YouTube ของ เพจนะครับ แล้วก็เพจ Facebook พระเครื่องเมืองชัยนาทนะครับ มีครบกันทุกพิมพ์แบบชัดเจนแล้วก็แยกแยะได้ง่ายนะครับ พิมพ์ใหญ่อกนูนใหญ่นะครับ อันนี้เป็นพิมพ์อกนูนใหญ่ อยู่ใต้ฐานพระนะครับ ใต้ฐานพระเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับสำหรับพระนางพญานะครับ เป็นตัวชี้เก๊หรือแท้ได้เลยนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์สังคติซึ่งมีจำนวนเยอะมากที่สุดเลยนะครับ มีจำนวนเยอะมากที่สุดเลยสำหรับพิมพ์สังคตินะครับ ดูใต้ฐานพระเช่นกันนะครับ ซึ่งในคลิปเต็มๆเนี่ยนะครับ เราจะ นำพระนางพญานะครับ ภาพพระนางพญาที่เป็นพระแท้นะครับ และได้รับการยอมรับนะครับ ผมเข้าใจว่าที่จะทำเนี่ยนะครับ มีร่วมๆ100 องค์นะครับ ประมาณ100 องค์ได้นะครับ แบบชัดเจนแล้วเพื่อนๆเมื่อได้ดูแล้วเนี่ยจะรู้เลยว่าพิมพ์เนี้ยเป็นพิมพ์อะไรนะครับ อย่างเช่นพิมพ์อกนูนเล็กเนี่ยนะครับ หลายคนยังสับสนกับพิมพ์เทวดาหรือพิมพ์อกแฟบนะครับ อกนูนเล็กนะครับ สมัยก่อนเขาเรียกว่าพิมพ์อกตั้งนะครับ เราก็ดูหมดนะครับ ทั้งข้างพระทั้งใต้ฐานพระแบบนี้นะครับเนี่ยแบบเนื้อเขียวคาบ แดงนะครับ เขียวคาบแดงเห็นไหมฮะดูสังเกตเนื้อด้านในนะครับ รวมถึงภาพเก่าๆพวกบริเวณลานต้นมะพร้าวนะครับ พระเจดีย์วัดราชบูรณะนะครับ แล้วก็รูปภาพพระในสมัยก่อนปี 2500 นะครับ ที่ได้มีรูปภาพได้ลงไว้ ครบทุกพิมพ์นะครับ ครบถ้วนทุกพิมพ์ แล้ววิธีการดูพระแท้ๆเนี่ย ส่วนแรกเบื้องต้นที่เพื่อนๆจะดูเนี่ยก็คือดูจากภาพถ่ายก่อนเลยนะครับ สังเกตดูจากภาพถ่ายเนี่ยเราจะรู้ได้อย่างไรนะครับ ดูภาพบางท่านก็รู้บางท่านส่วนใหญ่จะไม่รู้นะครับ หากไม่มีคนชี้ให้ดูว่าจะต้องดูตรงนี้นะ ดูเส้นสายดูลักษณะการวางของ พระพาหาก็ดีพระเส้นสังคติก็ดีเส้นจีวรก็ดีลักษณะของพระเกศเป็นอย่างไรนะครับ เส้นขอบอะไรต่างๆนะครับองศาต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับที่จะหาผู้ที่มาชี้ให้ดูได้ชัดๆเนี่ย ก็น้อยน้อยมากนะครับเพื่อนๆบางทีอาจจะหาไม่เจอว่าใครที่ ชี้ เส้นสายต่างๆจุดพิจารณาต่างๆเนี่ยรวมถึงรายละเอียดนะครับ ว่าพิมพ์เข่าตรงเนี่ยนะครับเข่าตรงเนี่ยมีด้วยกันหลายแบบนะครับแบบกอแบบขอแบบคอเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ลักษณะ รายละเอียด ของเนื้อหานะครับเนื้อหาของพระนะครับว่ามีลักษณะเนื้อหาเป็นอย่างไรนะครับเม็ดแร่เนี่ยที่ปรากฏบนองค์พระนางพญาเนี่ยมีลักษณะแบบไหนบ้างมีสีอะไรบ้างลักษณะการพิจารณาพระแท้เป็นอย่างไรนะครับเอาแบบว่าครบกันทุกพิมพ์เลยนะครับมองไปรู้เลยว่าพิมพ์นี้เป็นพิมพ์อะไรโดยมีจุดสังเกตง่ายๆนะครับสำหรับ พระนางพญาพิษณุโลกนะครับ โดยอ้างอิงบางส่วนจากหนังสือของอาจารย์ตียมประวาย